เตรียมของเสร็จยัง มึงหักปักสามตายัง
ไหนชาวไร่โอ้โหมัวแต่มองเธอ
เธอเดินนี่ค่ะ
ไม่มองทางวะสวัสดีค่ะทุกคน
จริง แต่ละคลิปคือพี่ขี้ทั้งนั้น
ตอนนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้ว ชาวสวนสตรอเบอรี่
เอ๊ะเนียนๆเอาเข้าตะกร้ามั่ง
เอาลูกใหญ่ๆเข้าตะกร้ามึง ลูกเล็กๆไม่ต้อง
ในตะกร้า
ชาวสวนสตรอเบอรี่ค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่แล้วค่ะทุกคน
ความจริงชาวสวนเนี่ยต้องมีความจริงชาวสวนต้องมีแบบพี่เจนกับไอจี้นะคะ
กูกับพี่เจนต้องมานะรู้เปล่าที่จริงแล้วอะชาวสวนอะ
ชาวสวนที่แท้
ชาวสวนนี่แท้
เออ
มาเก็บสตรอเบอรี่กัน
มึงชาวไร่มันจะเป็นอย่างนี้
ชาวไร่
ไป
ไป
ไป ไป
ไล่กูเหรอ
บอกให้มึงไปไงไม่
กูเป็นชาวสวนอยู่แล้ว กูไม่ไป
ไม่เออพอกูบอกว่ามึงไปแล้วมึงก็กูไม่ไปมึงเป็นชาวสวนกูเป็นชาวไร่
อะ ดูชาวไร่
สวัสดีค่ะนี่คือชาวไร่ค่ะไป
กูไม่ไปเพราะกูคือชาวสวน เรามาทำ challenge ใครหาลูกใหญ่ได้กว่ากัน คนนั้นชนะ ดูว่าชาวไร่หรือชาวสวนจะชนะวันนี้ ไหน ชาวของชาวสวนขอดูเลยค่ะ
นี่ ยังอันนี้เละว่ะไม่น่าเสียทิ้ง
เออ เสียทิ้ง
กูเป็นชาวไร่ เฮ้ย โอ้โหนี่โคตรเยอะเลย
โอ้
โอ้โห my god
แอดเบรน
แอดเบะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตัวเหี้ยอะไรมาแดกเนี่ย
<laughs>
มันกินได้ไหม
ไอ้เหี้ยใหญ่มากแต่ว่าน่าจะกินไม่ได้เออ
แต่เละอ่ะ เศร้าอ่ะเก็บไว้เป็นความทรงจำได้ไหม
เศร้าอ่ะ ได้เก็บไว้คอยเป็นความทรงจำ
อันนี้ขนาดประมาณ นี่ขนาด หนึ่งนิ้วโป้งนะคะ
โอ้โห ใหญ่มาก
นี่หนึ่งนิ้วโป้ง
โอเค
ก็คือนี่
โอ้โห
ก็คือนิ้วอะไรวะนิ้วชี้กับสองข้อครึ่ง
สองข้อสองข้อครึ่ง
แต่ว่าลาก่อนน้อง
แล้วก่อนน้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มึงเตรียมของเสร็จยัง มึงหักปักสามตายัง หักปักสามตายัง อุ้ยแรงกูใหญ่กว่าอีก
อีเหี้ย ไม่มันสีแดงมาก
อ๋อไอ้เหี้ยกูก็ไม่
กูจะกินอันนี้แหละ กูจะกินอันนี้แหละมึง
ฮะ
อึ๊บ นี่ โอ้โห มันจี๊ดมากอันนี้ ทุกคนมันจี๊ดมากค่ะ มีใครกินเหมือนเราไหม
เขาก็กินเขาก็ไม่ให้เราเห็นเหมือนกันละมึง
<laughs> ลูกใหญ่หวาน
เดี๋ยวว่าเรา
เราต้องตามหาลูกใหญ่แล้วแหละ
เอ้ยนี่ไง อยู่ในดินวะอยู่ในดินนี่คือกิ้งกือจะไข่ไหมเนี่ย
แอดเบรน อุ๊ย อันนี้ใหญ่แต่ว่ายังไม่แดง
มึงกิ้งกือจะไข่ไหมอะอยู่ในดินเนี่ย
ไม่รู้ดิมึง ไม่เป็นไรหรอก
แซ่บนะ
เพราะว่าสตรอเบอรี่ทุกลูกก็อยู่แบบนี้หมดอะมึง
มันเหลือเป็นแอดเลยเนาะ
เออ เป็นแอดเนี่ย
แอดที่มาจาก บัวลอย
เป็นเพื่อนยากทำไมจากคาเร็วเกินไป ไหน ไหนชาวไร่โอ้โห
เธอเดินนี่ค่ะ ชาวสวนว่าไงอ่ะ
เออชาวสวน
ชาวสวนไม่เจอยี่เลยเหรออ่ะ
ชาวสวนถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่เริ่มหาห้องน้ำกันตอนนี้ชาวสวนเริ่มปวดขี้
อ้าวไอ้เหี้ย มึงก็เดี๋ยวมึงปุ๋ยแอดเบส
อีดอก คนเห็นไหม เฮ้ย ชาวไร่มาแล้วชาวสวนมาแล้วมึง
ไอ้เหี้ยเอามาเลยมา
โอ้โหเล็กนิดเดียวเอง
มานี่เลย
โอ้โห อีดอก
หลบไปจ้า
ก็ใหญ่ของมึงเป็นเล็กของกูไง
ไปค่ะชาวสวนจะเดินไอ้เหี้ยชาว
ชาวสวน
ใครเป็นชาว แล้วก็สะดุดล้ม
เดี๋ยวกูโดนแบน
มีโดนบินแถวนี้นะ เพราะเราไม่เจอใคร
เดินจนจะหลุดล้ม <laughs> มัวแต่มองเธอไม่มอง
สังคมมอมเมา
เยาวชนอ่อนแอ
อีชาวสวนมันดักทางตัด
สวยมากชาวสวนชาวไร่
ชิว
ผลประกอบการเราตอนนี้นะคะ เบาๆ เพราะว่าเข้าป่าก่อนเลยอันดับแรก ดูสิตอนนี้เราเหมือนอยู่สวนสตรอเบอรี่เลย
อันนี้สวนไหม
ผลประกอบการวันนี้ฮะสตรอเบอรี่ นี
ไอเก็บ่มันก็แค่ เก็บมันก็แค่สร้างภาพความจริงก็คือมันจะหมดแล้ว
<laughs> นี่ฮะสตรอเบอรี่ไป
กินอิ่มแล้ว
เดินจนสะดุดล้มมันสะดุดสักที เดินจนสะดุด <laughs> สะดุด
เอาท่าใหม่เอาท่าใหม่ เดินจนสุด
แต่มองเธอไม่มอง
ไม่มองทาง ใจมันสะดุดลัก
สตรอเบอรี่ไหมคะ
วันนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่ที่บ้านพี่เดียนะคะ
ก็ เรามี ก็คือว่าเราต้องนำตะกร้าเรามาแล้วเขาก็จะชั่งกิโลแล้วก็
ใช่ พูดไปพูดไปเดินไป
ไม่ชั่งกิโลเราแล้วเราก็ไปเก็บได้เลย
ใช่แค่นั้นเองจบ
แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราซื้อไปก่อนไม่เกิน5 บาทหรอก
น่าจะโลเดียวแหละ
สรุปผลประกอบการนะคะ
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่จำนวน 2,116 ลูกค่ะนับแล้ว ราคา
5 ยูโร
เกือบ5 ยูโร
เกือบ5 ยูโรนะคะ
เก็บอันนี้ไม่ถึงโลแต่ว่าเรากินไปประมาณ2 โล
เออ เราก็กินเยอะอยู่ นะคะ
ก็คือแบบว่ากินก็คุ้มแล้ว
ใช
อย่างน้อยก็กิ่นอันเนี้ยอันนี้เก็บไปสร้างภาพเฉยๆ ที่แรกก็กะว่าจะกินแล้วหนีนะคะแต่ว่าแบบมันเด็ดเกินไปอ่ะ
เออ แต่ว่า ก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อรถเมล์จะมาแล้วก็เลยพอแค่นี้ก่อนไม่งั้นนะกินเต็มกระเพาะแล้ว
เนี่ย จริง พอดีน่าจะพกพริกเกลือมาด้วย
เออจริงลืมคิดอะทำไมคิดไม่ถึงอะ
มันไม่ค่อยหวานเนาะมันไม่ค่อยหวาน
เออ พกพริกเกลือมานี่แบบเพลินเลยนะกูบอกว่าอ๋อลดรอบหน้าเลยแล้วกัน
พริกเกลือมานี่แบบ เดินไปจ่ายตังค์นี่แบบซีดเลย แบบป้าจ่ายเงินแล้วก็แบบดูดน้ำลายไป
โอเคบ๊ายบายจบวันนี้แล้วเย้ไปนั่งชิลริมแม่น้ำต่อนะคะกินสตรอเบอรี่
เนาะ
ขาดพริกเกลือจริงๆบ๊ายบาย